สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับ พาราแบ็กเที่ยวสุดขีดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงานนะครับ แห่งหนึ่งครับใน Seacon Bangkae นะครับ ก็เป็นสไตล์อังกฤษเนอะ ก็จะมีเสื้อนักบอลนะครับโรเบโต ฟิร์มิโน คริสเตียโน โรนัลโดด้วยนะครับ แล้วก็มีโมเดลครับ เป็น นักเตะเพียบเลยนะครับนี่ โอ้มีนี่ครับ มาติสนะครับเลยนี่อาริซงแล้วก็ซาร่า ตอนนั้นหนวดไม่รู้เป็นใครนะครับ แล้วก็มีแอนดี้โรเบิร์ตสัน แล้วก็เวอร์กิลฟันได ที่เป็นเจอราร์ด แล้วก็รูป เหมือนค่าพลังของโมฮาเหม็ดซาลาห์เลย แล้วก็ เยอร์เกนคล็อป นะครับ นี่ครับมีรางวัลแชมเปี้ยนบอลด้วย แบ่งซีกชัดเจนเลยนะ อันนี้ก็ป๋านะครับ เฟอร์กี้ เซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน นะครับ ดาบิดเดเคอาค่าบัลลังก์เหมือนกับโมฮาเหม็ดซาลาห์เลยครับ แล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่แฟร์นันส์ นะครับ แล้วก็เดวิดเบคแฮม แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโด นี่ก็รูป นี่ครับ ลิเวอร์พูลยูไนเต็ด โอเคสนใจแวะเวียนมากันได้นะครับ ที่ Seacon Bangkae ถึงวันที่ 3 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ